ไม่ได้
สวัสดีครับเอาละครับก็ตอนนี้นะครับในช่วงเต้าข่าวเร้าหรือนะครับเราจะมาติดตามชีวิตของคู่ดูโอสุดฮอตนะครับที่
ครับผม แห่งปีเลยนะฮะ
มีการไปถ่าย MV
หนึ่งคืออดีตหนึ่งคืออดีตสมาชิกวง BOY นะฮะ
มันกำลังเป็นข่าวฮอตอยู่
มาพี่เต้าข่าวอะไรก็ได้ไง
มีกระแสแฟนๆเรียกร้องมาเยอะนะครับว่าซิงเกิลต่อไปจะออกเมื่อไหร่นะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้นะฮะ
พี่นัทครับพ่อครับไหว้ ผมไหว้
พอนะครับ
ไหว้เถอะครับ
อดีตมันเป็นที่เจ็บปวดครับผม บางสิ่งบางอย่างมันก็เจ็บปวด
ผมก็เป็นคู่จิ้นในอดีตเหมือนกันไงครับผม
ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้
เป็นอยู่
นะฮะแต่ก็นี่นะครับผมเต้าข่าวหรือก็วันนี้เราจะมาเต้าข่าวที่นักกับพี่ต้นกัน
วันนี้ต้องสุภาพของเขาไป
สุภาพ
สุภาพของเขาหน่อยเพราะว่าเวลาเขามาเดี่ยวเนี่ยเราเคยลุมเขาไง
ครับผม
วันนี้พอเขามาคู่กัน
มาแพ็คคู่สู้ยากครับ
น่ากลัว มาก
แพ็คคู่สู้ยากมาก เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะถูกลอยแทน
เดี๋ยวไม่เกี่ยวนะอย่าทำอะไรพี่เขาไม่อย่าทำอะไรพี่เขาไม่พอใจนะฮะเดี๋ยวเขาจะถอดเสื้อโชว์
ไปเกี่ยวตรงไหน ถอดเสื้อที่แขก
เอะถอดตลอดเลย
ร้องเพลงหมาโลกอะ
เจี๊ยบ
วันนี้
หลังเวที
เต้าข่าวเล่าหรือครับนะครับพี่ต้น
พร้อมมากฮะ
แก้ข่าวนะ
เราลองมาเปลี่ยนโทนพูดกันดีไหมครับ
คนใต้
โอเคฮะ
พาดหัวข่าวแรกเฮ้ยเขาพูดนุ่มๆพาดหัวข่าวแรก
พี่นัทเขาเป็นคนพูดนุ่มนวลไง
โอ้ใช่
ไปเปิดคาเฟ่สองคนไป
เล่าข่าว
เราหรือ
เราหรือ
หัวข้อที่หนึ่งครับ
เหมือนที่จะไม่เริ่มกันหรอก พาดหัวข่าวแรกครับ วงในเผยพี่นัทต้นคู่จิ้นในตำนาน
เดี๋ยวนะขอพูดชัดๆได้ป่ะ
นิกกี้ นี่แม่นหน่อยดีที่สุดของเรา
คนใครคนรู้ว่าคนตายคนตายถ้าจะคนตายไหม
อ๋อครับคนเหนือนะคนเหนือคนเหนือ
จะพูดกันรู้เรื่องไหมวะเนี่ย
เอาจริงนะ เอาแล้วนะ รายการเขาเลทมา40 นาทีแล้วนะ
เอา
พาดหัวข่าวแรก วงในเผย พี่นัทต้นคู่จิ้นในตำนานได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง เหตุเพราะแฟนคลับแอบทำตุ๊กตาคุณใส ให้รักให้หลงไม่มีทางแยกจากกัน
อย่าว่าแต่แฟน
ใครว่ามา
ขึ้นแล้ว ขึ้น จริงไม่ใช่แฟนคลับหรอก
ครับพี่
นะครับเราทำเอง
คือไม่ต้องถึงแฟนคลับหรอก
รู้สึกว่า
เองก็ทำเองเลย
เดี๋ยวนี้ไอ้คู่จิ้นเด็กๆมันมาแรง เรามันก็เจ็บ
เขาโดนกดดันไงโดนกดดันไง
ทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ไม่ต้องพูดความจริง
ความจริงคือโดนกดดัน คุณใส่ไม่เกี่ยวแต่คือโดนกดดัน
ข่าวไง
เรา
ข่าวไม่จริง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 
ไม่จริง
จริงๆพี่นัทแอบทำคนเดียว
จริงๆพี่ต้นไม่ได้ทำนะ
พี่นัทคนเดียว
ทำคนเดียว
คนเดียว
ส่งมาให้ชื่อ
แอบตอกตะปูใส่หน้ามัน
พี่ต้นไปอาบน้ำในพี่เดชพี่นัทแอบไปเก็บ
ตรงร่องน้ำเลย ให้มันเป็นกรรมมันมา
หยุดที่ตรงนั้น
ย้ำว่าผมนะ
ผมครับให้ผม หยิบขึ้นมาอาจจะเหนียวๆหน่อย
อีกนิดนี่คสช.ตัดแล้วนะ
เพิ่งตัดกลับมาด้วยออกเลย
อันนี้เราประเด็นที่อะไรกันแล้ว
พี่
อันนี้เราซื้อเวลาออกกัน
พี่นี่คู่กันมาแบบ อยู่ด้วยกันมาแบบ 7-8 ปีแล้วทำไมเพิ่งทำมาซิงเกิลแรก
ทำไมเพิ่งได้มาร่วมกันครับ
เพิ่งกลับมาดีกันครับปกติเกลียดกันมาก
ไม่ทำเลยเหรอ
ใครง้อใคร
บอกเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องอุปนิสัย ผลประโยชน์ล้วนๆ
เงินล้วน
ๆมันธุรกิจเลย
ธุรกิจล้วนๆ
คือเราวางแผนไม่มีอะไรวางแผนตั้งแต่ทำตุ๊กตาแล้ว ว่าโอเคถ้ากระแสมาเฮ้ย ทำมา
หาเงินเปิดร้านชานม
ถ้าพี่รวยเดี๋ยวพี่ทำ
มีความรู้สึกว่านี่จะเป็นรายการสุดท้ายที่เราได้ไปออก
เหมือนจะไม่มีใครเรียกมาแล้ว
พี่เอาความจริง
เอาความจริงทำไม
ไม่ได้เกี่ยว นี่เอาเรื่องดีๆเลย
ความจริงจริง
คือทีมผู้จัด Love Sick อะไรเงี้ยครับเขาก็เห็นว่าเราก็สนิทกันแล้วยังไม่เคยมีซิงเกิลแบบคู่กันจริงๆจังๆที่แบบมี featuring มีร้องประสานกันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามาร้องด้วยกัน
พี่พูดอะไรตอนนี้คนไม่ฟังแล้ว
เนี่ยพอผมเข้าใกล้ได้ผมบอกพอพี่พุทธเข้าใกล้นั้นไม่เห็นว่าอะไรเลย
อย่าไปน้อยใจผมไม่ได้ปัญหาชัดเจนอยู่แล้วเพื่อน
ต่อครับพี่นัท
ถึงไหนแล้ว
เห็นว่าสนิทกันเห็นว่าสนิทกัน
สนิทกันสนิทกันคิดว่ามาทำเพลงคู่กันก็น่าจะมีสีสันที่แปลกใหม่ดีครับ ก็เลยมอบหมายให้เราทำซิงเกิลประกอบเนี่ยซีซั่นใหม่ของเรื่องนี้ครับ
พี่ต้นครับได้ร่วมงานกับพี่นัทครั้งแรกหลังจากคืนดีนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
เอาดีๆป่ะ
ครับ
เอาจริงก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่รอเลยหรือรอลิงนะครับพี่ ติดภูมิใจไง เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าได้ร่วมงานกับศิลปินที่โด่งดังมาก
โอ้โห
ทำเพลงมากี่เพลงก็ฮิตหมด
รักเธอ
แค่ทุนี้ ร้องเพี้ยนยาวเลย
เดี๋ยวคนเขา
moment นี้ร้องไม่ได้
แล้วอย่างนี้อยากรู้ว่ามา
เอาจริงๆคือเราก็เหมือนรู้จักกันสนิทกันมานาน
ใช่ครับ
ไม่มีโอกาสที่แบบโอเคได้ทำงานเป็นจริงจังไม่มีใครเคยจ้างเราไปทำจริงจัง
จริงๆก็คือเคยขึ้นคอนเสิร์ต
เคยขึ้นคอนเสิร์ต
ร้องเพลงด้วยกันบ้าง
เล่นขำ
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เป็นซิงเกิลทางการ แล้วก็จริงๆแล้วพอร่วมงานกันมันก็ค่อนข้างที่จะแบบทำงานด้วยกันได้ดีนะ
มันสนุกอะ
เราก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นก็คือสนิทกัน
สนิทกันอยู่แล้ว
แบบจะแต่งอะไรมาแล้วแบบไม่ชอบตรงไหนก็พูดกันตรงๆไม่เกรงใจกัน
คือเวลาอันนี้คือพูดตรงเวลาทำงานกับคนอื่นโปรดิวเซอร์หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่บางทีเราเคยร่วมงานด้วยบางทีเขาทำมาปุ๊บเราอาจจะรู้สึกเฮ้ยยังไม่ใช่ภาษาเราเราจะขอแก้เขาไปครั้งที่หนึ่ง แล้วพอพี่เขาแก้กลับมาปุ๊บเราก็ยังอาจจะยังไม่ชอบ
เกรงใจ
ไอ้ครั้งที่สองเราก็จะยังไงดีวะ
เราร้องไปเถอะจะคิดอย่างนั้น
บางทีก็อาจจะต้องยอมไปเพราะว่าบางทีก็คือเป็นเรื่องเกรงใจแล้วอย่างเขาก็เป็นผู้ใหญ่กว่าแต่คืออย่างเงี้ยคือเราด้วยความที่เราสนิทกัน
พี่น้องกัน
เราแบบไม่ชอบตรงไหนอยากจะปรับตรงไหนเปลี่ยนตรงไหนก็คือได้ตลอด
พี่นัทตรงนี้พี่ไม่ต้องร้องเหอะผมร้องเอง
พี่นัทแบบพวกท่อนแบ่งกันยังไง
ถูกต้อง แต่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ร้องไปเลยผมขี้เกียจร้อง
นอกจากคือขี้เกียจร้อง
แต่ว่าเวลาไปออกงานก็จะมีอะไรนะครับบางทีสมมติบางวันครับสมมติวันนี้เราเจ็บคอหน่อยแล้วอาจจะสลับกันร้องแบบให้อีกคนประสานสูงแทนอะไรอย่างเงี้ย
หรือเจ็บคอทั้งคู่ก็ lip sync ไปเลย
ไม่รู้ตรงกลางของอาจารย์ต้นจะอยู่ตรงไหนนะ
ไม่ลึก
ไม่เคย lip
เอา
สดตลอดสดตลอด
จริงละ
เมื่อกี้ใน OIC สดนะ
สดตลอดเราอัดสดกันตลอด
ร้องสดเลย
ร้องสด
คือเริ่มตามไม่ทันแล้ว
เยอะมากวันนี้เยอะมากพูดได้ว่าก็คือสองคนนี้ท่านไม่ต้องมีอะไรจูงกันเลยคุยกันได้ตรงๆทำงานได้อย่างสะดวกสบายเต็มที่
เต็มที่ถามแฟนคลับดีกว่ากลับมาร่วมงานกันครั้งแรกแบบนี้ฟินไหมครับทุกคนครับ ฟินนะแล้วผมไม่เห็นแบบแฟนคลับที่แบบเยอะๆรวมตัวกันอย่างนี้มานานแล้วนะแล้วเป็นแบบรุ่นแบบขนาดนี้นะ
ให้ดีนะตลอดไปซิงเกิลเดี่ยวไม่ต้องทำแล้ว
อยาก ทำแล้วก็แต่ว่าอยากให้พูดไปเรื่อยๆไหมพี่อยากไหมอยากนะ ข่าวแรกเคลียร์ไปครับ
ก่อนจะจบนะครับก่อนจะจบหัวข่าวแรก
ครึ่งแรกเอง
สามหัวข่าว สามหัวข่าว
สามเลยเหรอ
เชิญครับพูดชัดๆนะระวังโดนด่านะ
พาดหัวข่าวสองเพลงรักไม่มีเงื่อนไขที่แต่งโดยนัทต้นใช้เวลาแต่งเร็วมากนั่งรถตู้ด้วยกันไปสวัสดีปีใหม่สื่อแค่วันเดียวเสร็จเลย
แต่งด้วยกันวันเดียวเสร็จเลยจริง จริงไหมครับ
คุณต้องให้ขยายความไหม
แล้วแต่พี่เลย
เอาจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่วันเดียวขนาดนั้น
เดี๋ยวเรามีวันอื่นด้วยมีวันอื่นด้วย
คือก่อนเริ่มมันมาจากวันแถลงข่าวที่เราไปแถลงข่าว Love Sick นะครับเป็นภาพยนตร์ซีรีส์หนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นคือเราได้รู้ว่าโอเคมันเป็นโจทย์เพลงคู่ที่เราต้องทำด้วยกันแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีเพลงคือผมก็ขับรถกลับบ้านไปช่วงนั้นก็แบบที่จะแต่งเรื่องอะไรดีนะอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เห็นแบบภาพคู่จิ้นเด็กๆที่แบบลอยมาในหัวแล้วมีแฟนคลับที่อะไรเงี้ยเราก็อยากจะเห็นว่าสมมติถ้ามันเพลงเนี้ยมันไปอยู่ในซีนที่มันใช่แบบว่ามองตากันสองคนอะไรเงี้ยเรามาขยายความต่อว่าจริงๆมันคือรักไม่มีเงื่อนไขแหละแต่เราไป ทำให้กว้างกว่านั้นคือรักไม่มีเงื่อนไขเนี่ยมันเป็นรูปแบบอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะชายชายเท่านั้น
ใช่มันเป็นรักต่างวัยรักต่างศาสนารักต่างเชื้อชาติ
ครับ
ความเชื่ออะไรก็ว่าไปแต่มันจะเป็นรักที่อาจจะแบบเจออุปสรรคจากสังคมจากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายก็ได้ฮุกมาเท่าที่ได้ฟังกันครับแล้วก็รีบโทรหานัทเลยเพราะว่าบางทีพวกนี้มาแล้วมันไปเลย
อ๋อ
แล้วลืม
อ๋อคือจำได้ปุ๊บโทรหาพี่นัท
มีรถตัดหน้าปุ๊บหายเลย
หาย
มันเหมือนมันจริงๆ
ตัดหน้าเสียงเพี้ยนเลย
จดก็ไม่ทันอะไรก็ไม่ทัน
มันอยู่ในหัวตอนนั้น
ยกหูโทรหา
แล้ว
ไม่รับ
ประชุมอยู่
ประชุมครั้งที่สองไม่รับอีก กะจะแบบไม่เป็นไรแล้วก็สุดท้าย
ไม่เราเห็นว่าต้องมีอะไรแน่เลย
ใช่ว่าโทรมาสองครั้ง
ใช่แล้ว
รับปุ๊บก็ร้องเลยร้องให้ฟังสดๆร้องท่อนฮุกเลย
ที่จะฮัลโหลปุ๊บร้องก่อนเลย
ร้องเลย เฮ้ยพี่
ก็แบบอารมณ์ว่า
เกินไปก่อน
แต่งท่อนฮุกแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยนี่ไฟแรงเว้ย แป๊บเดียวมา
ร้องให้สุดท้ายอ่ะพี่เขาก็เฮ้ยชอบนะ
ชอบเลยครับชอบเลยแล้วก็เลย
เอาจากตรงนั้นแหละ
แต่งเมโลดี้ท่อน A ท่อน B ต่อแล้วเราก็มาเจอกันวันที่เดินสาย
เดินสาย
ก็เลยสวัสดีปีใหม่ก็เลยจบ
จนมาเข้าประเด็นตรงนี้แล้วก็มาต่อยอดกันจนจบ
แมน
เอาเรื่องท่อน A ท่อน B อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่นัทพี่ต้นครับ แต่ว่าการที่เราอยู่ดีมาแต่งเพลงนี้ได้เนี่ยเรามีโจทย์มาก่อนแต่แรกหรือเปล่า
จริงๆก็ไม่ได้มีโจทย์ fix ไว้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอรู้เรื่องย่อคร่าวๆแต่ว่าก็คือเอาธีมให้มันเป็นความรักที่มันจะไปประยุกต์กับความรักในหลายๆรูปแบบได้ครับ
โอ้แต่ว่าก็ถือว่าแบบไวเหมือนกันนะทำให้นัทพี่ต้นอ่ะใช้เวลาแบบ
มันอาจจะเป็น
แป๊บเดียวอ่ะ
หลายๆอย่างไงด้วยความบังเอิญหรือว่าด้วยความ
มาพอดีนะ
โชคดีด้วยความลงตัวหลายๆอย่างครับเพราะบางเพลงผมแต่งเป็นปีทุกวันนี้ไม่เสร็จเลยนะฮะ
ใช่เพราะว่าปกติ
จริงนะบางเพลงเหมือนเราแต่งไว้นิดนึงแล้วมัน ต้องทิ้งไปสัก3-4 เดือนแล้วกลับมาแต่งใหม่มันถึงแบบมีไอเดียโผล่มา แต่วันนี้อันนี้มันอาจจะเป็นเพราะแบบเราแชร์ไอเดียกันตลอดครับมันก็แบบ
ใช่ บางทีนี่เปลี่ยนกันประมาณ
ใช่ใช่
5 นาทีเปลี่ยนเนื้อครั้งหนึ่งเลยอ่ะจริงๆนี่เรื่องจริง
ที่ไปได้แบบได้เรื่อยๆใช่ไหม
คือบางทีเรากำลังเถียงกันอยู่ท่อนเนี้ยว่าจะเอาแบบไหนพี่ว่าแบบนั้นผมว่าแบบนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็มานั่งฟังกันแล้วก็คือมาแชร์กันไงแล้วฟังให้ร้องไหนสุดท้ายเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วตอนนี้ปล่อยไปแล้วจะเปลี่ยนเนื้ออีกไหมครับ
ไม่เปลี่ยน เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับตั้งใจฟังหน่อยครับ
ตอนแรก
รอดูโอนิกกี้เมาส์ไป cover คิดว่าถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ซิงเกิลนี้ประสบความสำเร็จ
โอ้ย
ขอประยุกต์ท่าออนแอร์เข้ามาด้วย
โอ้แล้วไปด้วยกันเลย
นะรักชอบมากเลยนะ
ชอบนะ
โอ้ยผมถ่ายอยู่นะ MV คนละตัวนางเอกคนละคนนะมาตลอดเลยอะ
อยู่เรื่อยๆเลย
ให้กำลังใจผมตลอดเลย
จริงเหรอครับผมไม่เคยเห็นทำเรียงแบบนี้กับคนอื่นเลยนะผมไม่เคยเห็นคุณทำให้กำลังใจกับใครมาก่อนนะฮะ
ได้เยี่ยมคนในบ้านดูอยู่อย่าพูดถึงเลย